สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Hayate กันนะครับผม
เอาละมาพูดถึงสกิลที่ 1 กันนะครับผมเป็นการปาดาวกระจายไปในทิศที่เลือกและทำให้ศัตรูติด stack นะ ซึ่งปริมาณดาวกระจายเนี่ยสามารถเพิ่มได้ด้วยความเร็วในการโจมตีที่มากขึ้นจากไอเทมนะ เมื่อ stack ครบจะสามารถทำ damage จริงได้ เอาละต่อมาพูดถึงสกิลที่ 2 กันบ้างนะครับ เป็นการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนด และสกิลนี้มี passive skill คือเมื่ออัพจะเห็นวงรอบตัว วงนี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูเข้าใกล้เรานะ เอาละสกิลนี้ก็มี passive พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาเข้าใกล้ศัตรูมากๆเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และความแรงในการโจมตี จะสังเกตได้ว่าตอนเข้าใกล้ศัตรูมากๆเนี่ย buff จะขึ้นมา แต่เมื่อใช้เคลื่อนที่มันก็ได้ buff เหมือนกันนะ แต่ว่าจะหายไปอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆศัตรู สกิล ulti ของ Hayate นั้นเป็นการ warp ไปในจุดที่เลือกและทำ damage รอบตัว สามารถติด stack ได้เหมือนกับท่าหนึ่งเลย เมื่อครบ stack ก็จะทำ damage จริงได้ด้วย โดยสกิลนี้สามารถต่อระยะได้ด้วย flicker นะ โดยไม่ถูกขัด ส่วนอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะ ท่า 2 สามารถถูกใช้งานได้ขณะปาดาวกระจายท่า 1 อยู่นะ เอาละต่อมาจะมาพูดถึง Energy นะครับ คือพลังงานที่ใช้ในการใช้สกิลนะ โดยพลังงานสามารถได้คืนโดยการปาท่า 1 ให้โดนศัตรูนะ 1 ฮิตต่อ 10 หน่วย stack 6 ครั้งเนี่ยจะทำให้ได้คืนอีก 40 หน่วยนะ ulti จะไม่ได้ Energy คืนเหมือนท่า 1 ต่อ 1 ฮิตนะ แต่ว่าจะได้เมื่อครบ 6 stack คือ 40 หน่วยเท่านั้น
ส่วน rune ใช้ตีไว้ 26 นะครับ ใช้ Awake นะ แล้วก็ Spirit Dragon Claw ส่วนพลังแฝงเนี่ยใช้สีเขียวประมาณนี้เลยนะสมัยนี้ ส่วนเซตไอเทมก็ประมาณนี้ เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Hayate กันนะครับ เป็นตัวที่เหลือรอดจากการโดน nerf ครั้งที่แล้วมานะ ก็จะมี carry หลาย ๆ ตัวนะครับที่โดน nerf เรื่องการคีส่วน Hayate นั้นลอยตัวนะครับ ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นเลย ก็สำหรับในเกมนี้นะครับไม่มี mage นั่นเองนะครับ ก็มีปัญหาตอนเลือกตัวกันเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับตัว Hayate นะครับ สามารถคีขาวได้เหมือนเดิมนะ นั่นแหละเป็นความเก่งของ Hayate เลย ซึ่งต้นเกมอ่ะเราจะต้องฟาร์มนานประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัวเราอ่ะมี damage ค่อนข้างต่ำในช่วงต้นเกม ก็โดยปกติแล้วนั้นตัว carry อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะครับ การเอามายืนกลางก็ไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับในสมัยนี้ โดยแผนดังกล่าวที่ให้โจ๊กเกอร์ยืนกลางนะครับต้องมีป่าที่เป็น damage เวทนะครับมันถึงจะสมดุลกันพอดี แต่อันเนี้ยคือเป็นตัวกายภาพหมดเลยนะครับมีตัวเราเป็น damage จริงแค่ตัวเดียว ก็ค่อนข้างกระจายความเสี่ยงได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับถ้าเกิดเราไม่สามารถจ่าย damage ได้ในช่วง late game เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะออกไอเทมที่เป็นกันกายภาพล้วนๆเลยนะครับทำให้ทีมเราใส่ damage ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเข้านั่นเอง ซึ่งมันก็มีอีกข้อเสียหนึ่งนะครับคือ damage ที่ขาดไปในช่วงต้นเกมนะครับปกติ mage จะเป็นคนเดินเกมใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะเดินเกมได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ว่า Hayate ก็มีอีกข้อดีเหมือนกันนะครับมันโดน gank ลำบากนะเวลาโดนดักพุ่มเราจะเห็นออร่าขึ้นมารอบตัวแล้วก็หนีออกจากการโดนดักตรงนั้นได้ ก็ถือเป็น carry ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถฟาร์มได้ปลอดภัยแล้วก็มี skill หนีได้ด้วยตัวเองนะครับก็เหมาะสำหรับ solo rank สุดๆเลยนะครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ได้ไว้ใจโรมมิ่งในทีมตัวเองสักเท่าไหร่ก็เอาตัวนี้มาเล่นได้นะบางทีเราไม่ได้มากับเพื่อนนะครับแล้วโรมมิ่งฝั่งตัวเองเนี่ยบางทีเขาเดินกับ mage ตลอดทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเล่น carry เราก็จะอยู่ในเลนได้แบบปลอดภัยด้วยตัวเองนะก็หลังจากเคลียร์ creep ในเลนตัวเองเสร็จก็เดินไปที่เลนอื่นเรื่อยๆนะครับแม้เราจะจ่าย damage ได้น้อยมากๆนะครับก็เป็นการไปหาร wave creep กับเพื่อนนะเราจะได้เงินมากขึ้น ก็จ่าย damage ต่อศัตรูไปก็พอนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็เข้าไปสังหารได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องให้เพื่อนนวดพอสมควรเลยกว่าเราจะเข้าไปปิด kill ได้เพราะว่าในการรีด damage ของตัว Hayate จะต้องใช้ของพอประมาณเลยนะก็คือไอเทมจำพวก cri หรือว่าไอเทมเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับมันจะช่วยเพิ่มจำนวนดาวกระจายในการปาท่าหนึ่งแล้วก็ ulti นะครับเราจะทำจำนวนฮิตได้มากขึ้นนะ ก็ด้วยตัวเราเป็น scale carry นะครับถ้าเห็นเพื่อนตี object อะไรก็เข้าไปช่วยเพื่อนในทุกๆที่เลยนะครับผม ก็จะเห็นถึงความยากลำบากนะครับในการเล่นฮีโร่ไม่ถูกตำแหน่งนะครับก็ทุลักทุเลกันไปนะเดี๋ยวก็จะอธิบายไปในช่วงต่างๆของเกมให้ฟังกัน แต่ก็เรียกได้ว่าตัว carry ก็คือ carry นั่นแหละครับในช่วงต้นเกมเราก็ฟาร์มซะส่วนใหญ่นั่นแหละ แต่หลังจากเคลียร์เสร็จเนี่ยเราก็ต้องเดินไปเติมที่เลนอื่นๆด้วยนะครับเผื่อเพื่อนจะต้องการความช่วยเหลือก็ถ้าเห็นเพื่อนเคลียร์ creep ได้แล้วก็รอวนอยู่วงนอกก่อนนะครับอย่างเกมนี้เป็นมูราดนะครับต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดเข้าสู่ระยะที่เขาพุ่งได้2ทีนะค่อนข้างอันตรายเลยแต่ถ้าเกิดเขาทะลึ่งทิ้งเงาไว้ตรงที่ไม่มีการป้องกันนะครับบอกเลยว่าเราเข้าไปหลอยได้เหมือนกันนะถึงแม้เราจะ damage ไม่แรงมากนะครับแต่มันก็มีพอประมาณเลยนะถ้าเกิดเอาไปยิงตัว assassin หรือว่า carry หรือ mage ตัวบางๆแต่ช็อตนี้ถือว่าโชคดีนะครับเพื่อนเรามาซ้อนด้านหลังได้ทันนะครับแล้วก็ช็อตสุดท้ายเนี่ยเราก็แอบเอวพลิ้วนิดนึงกดหลบได้พอดีนะถ้าเกิดโดนหมัดเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าร่วงแน่นอน ถ้าเกิดเพื่อนๆประจำเลนเขาไม่อยู่กันนะครับเราก็สามารถไปเคลียร์แทนเพื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยก็จะมาเคลียร์กลางแทนเราเองนะเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลนของใครของมันซะทีเดียวนะในช่วงประมาณกลางๆเกม ก็ทุกคนก็จะมีเลนประจำของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีประเด็นต้องไป gank ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเพื่อนในการเคลียร์ไปก่อนได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับก็เก็บ object ระหว่างทางไปก็ได้นะครับระหว่างรอ creep มาชนในเลน ถ้าเกิดเจอศัตรูแหลมออกมาแล้วเนี่ยก็ตอดให้เขาเจ็บจนต้องกลับบ้านไปก็ได้นะจะทำให้อีกทีมไม่สามารถเดินเกมได้นั่นเองแล้วเราก็จะได้ฟาร์มสบายขึ้นหลังจากตอดเขาได้เจ็บแล้วนะครับก็เก็บนกไปแล้วก็กลับเลนตัวเองนะครับไปเก็บ creep ต่อฟาร์มอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเราเนี่ยมีเงินเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยพยายามใช้ในจังหวะที่แบบชัวร์จริงๆนะครับเพราะว่าในจังหวะที่เข้าไปตัวเราจะกลายร่างเป็น assassin ที่เข้าไปอยู่กลางวงไฟนั่นเองคือมันไม่ได้อึดขึ้นนะครับคือรับ damage มาเนี่ยก็เจ็บแบบเต็มๆเลยถึงแม้จะมีการ CC ก็เถอะ ก็ข้อดีสำหรับการอยู่ mid lane สำหรับ carry นะครับจริงๆอ่ะมันสามารถเดินได้ไปทั่วเลยนะคือมันฟาร์มได้ดีมากๆเลยนั่นเองแต่ก็นั่นแหละข้อเสียมันไม่มีตัวที่เอาไว้จ่าย CC แล้วก็จ่าย damage ในช่วงต้นเกมนะครับที่เป็น mage damage ในช่วงต้นเกมของเราก็จะดูขาดๆนะครับ แต่ในช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยบอกเลยว่า damage จากทีมเราค่อนข้างล้นเหลือกันเลยทีเดียว อย่างตัวเราเนี่ยถ้าเกิดเราติด stack ไว้ที่ศัตรูไว้แล้วกด ulti อัดได้เนี่ยบอกเลยว่าแทงเลือดเป็นหมื่นก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับ แต่ในช็อตนี้คือเทนเขายังมี passive อยู่นะครับ แต่เขาแทบจะเด้งเลือดไม่ทันกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าไม่มี passive ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าเทนน่าจะร่วงลงไปแล้วนะ แต่อันเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าทำให้เขาเจ็บหนักแล้วเราก็จะได้ป้อมของเขาไปฟรีๆนั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราเริ่มแรงแล้วเนี่ย เราก็สามารถจ่าย damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ฝั่งตรงข้ามจะยืนรับ damage ของเราแทบไม่ไหวกันเลยทีเดียว ก็ในช็อตนี้ไม่ควรจะเปิด Dark Slayer นะครับ เพราะศัตรูอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย แล้วก็ป่าเราอยู่ด้านบนอีกด้วยนะ ก็พยายามไล่เคลียร์ creep ไปทุกเลนเรื่อยๆนะครับในช่วง late game ถ้าเกิดทีมไหนสามารถดัน creep ได้สูงเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าจะได้ vision จาก creep นั่นเอง รวมไปถึงจังหวะที่เข้าไปใน fight นะครับ ถ้าเกิดเราชนะ fight และ creep ดันอยู่ เราก็สามารถจบบ้านอีกฝั่งได้ ก็เดินตาม cover เพื่อนไปอย่างห่างๆนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนมีประเด็น fight เราจะได้เข้าไปซ้อนได้ทันนั่นเอง ก็จริงๆในช็อตนี้ผมอยากจะปล่อย ulti ให้มันรำสุดเหมือนกันนะครับ แต่ผมใจไม่ด้านพอเวลาไหลเข้าป้อมไปเนี่ย ถ้าเกิดศัตรู stun มาแล้วก็โดนซ้อนขึ้นมาเนี่ย เราจะตายคาป้อมแบบงงๆกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าตัวเราอ่ะค่อนข้างบางมากๆ ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ กลับไปรีเลือดกันใหม่นะแล้วค่อยกลับมา fight กันต่อ แต่ตัว Hayate ก็มีตัวแพ้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นพวก burst damage ที่แรงๆ ตัวอย่างเช่นตัวคีร่าหรือว่าเป็นตัวเพนอะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าเจอตัวพวกนั้นเนี่ยเราจะต้องเสียสล็อต1สล็อตไว้ออกทรอยนะครับ ไม่อย่างนั้นอยู่ไม่รอดแน่ใน fight แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัว mage ที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับ ออกเป็นเฮียวกะก็พอนะครับผม มันได้เกราะป้องกันเวทด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตี slow ศัตรูได้ด้วย ก็ไอเทมเซตต่างๆ ก็เลือกออกตามสถานการณ์ได้เลยนะครับเผื่อใครสงสัยผมออกดาวกระจายอันนี้มาเพื่อเติมเต็ม Attack Speed ให้ถึง 150% ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ Attack Speed 150% นะครับ มันจะทำให้ดาวกระจายของสกิลที่1เนี่ยออกมาได้เต็มชุดนะครับ รวมถึง ulti อีกด้วย ก็ถ้าเกิดเราไม่สามารถขึ้นบ้านได้เนี่ยก็เก็บ Dark Slayer เอามาช่วยในการขึ้นบ้านด้วยนะครับผม ก็ในเกมนี้เกมเราค่อนข้างนำเลยนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องไปช่วยก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ป่าของอีกฝั่งตายอยู่ เราก็รับหน้าที่ในการเคลียร์ wave ไว้สูงๆทุกๆเลนนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นบ้านเพื่อจบบ้าน แต่ในช็อตนี้นะครับมูราดมาทิ้งเงาไว้ข้างๆ แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน ถึงแม้ศัตรูจะอยู่กันเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถปาดาวกระจายจากสกิลหนึ่งได้โดนทุกเม็ดแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บพอสมควรเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ไอเทมเราค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ก็เราสามารถสังหารศัตรูไปถึง 3 คนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะขึ้นบ้านเนี้ยเรามีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะสามารถจบเกมเขาได้ ก็พยายามต่อให้ศัตรูเจ็บได้ด้วยท่าหนึ่งก็ดีนะครับ แล้วค่อยเข้าไปตีป้อม พยายามใช้สกิลหนึ่งให้โดนมากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดโดนครบทั้งเซตเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บแน่นอน คือเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเราจ่าย damage ไปมันเหมือนร่อยๆ ไม่ค่อยแรงใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามาดู damage สรุปยอดกันตอนสุดท้ายนะครับ ไอ้ damage ที่เราร่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย เอาจริงๆใน team fight เราจ่ายไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงต้นเกมนั่นแหละครับที่ต้องฟาร์มเยอะหน่อย ก็ GG นะครับสำหรับเกมนี้เพื่อนๆที่อยากเล่น Hayate นะครับมันสามารถเล่นได้นะ patch ปัจจุบันก็ไม่ได้โดน buff ไม่ได้โดน nerf อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ใน patch ที่ผ่านมานะครับ carry ตัวหลักๆโดนเกือบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเทวนัสสลิมแล้วก็ยอนนะครับโดยภาพรวมก็คือคีเบาลงทั้ง 3 ตัวเลยนั่นเองเพราะฉะนั้น Hayate ก็ยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเหมือนเดิมนะครับในการเอามา carry พิเศษเลยสำหรับสาย solo rank นะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษขนาดนั้นก็ได้นะจากโรมมิ่งเพราะว่ามี skill หนี skill เช็คพุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยโอเคครับอันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆสำหรับการเล่น Hayate ของผมนะครับใน patch ปัจจุบันถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ